ดอนขึ้นค่ายหมดได้ ก็น้อยจนสิเป็นลม ไปจนบ่จักแล้วมืดตึ๊บเลย นั่งให้อยู่ในร้านค้าให้ บ่จัก
อ้าว อ่อนพร้อมว่าเลยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง บ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอยู่ที่บ้านป่าไร่พี่น้อง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ กะพอดีว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปในวัดพี่น้องเอ้ย กะพอดีว่ามานำบ่าวแสนเพิ่นนั่นน่ะเนาะ กะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นพุ้นแหละ เพิ่นได้ฝากเงินฝากคำพี่น้อง ให้ซื้ออันน่ะข้าวแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือข้าวแน่พี่น้องเอ้ย ให้บ่าวแสนเนาะ มามอบให้กับอ้ายคนหนึ่งพี่น้อง อยู่ในวัดนี่แหละ ที่ว่าเพิ่นมาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้เนาะพ่อพี่น้อง บ่าวจิตกะบ่ฮู้ดอกเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปติดตามรับชมเบิ่ง แล้วก็ไปถามไถ่เบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถามว่าที่มาที่ไปเนาะเป็นจั่งใดเนาะ คือได้อันน่ะมาอาศัยอยู่ที่วัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็คือว่าแหละ ก็ต้องกล่าวขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อเนาะ ที่ว่าฝากเงินฝากคำมาทางบ่าวแสน ก็คือให้ทางบ่าวแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะ จั่งใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สาธุเนาะพ่อพี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตก็คือสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็อยู่ที่ต่อหน้าวัดแล้วพี่น้องเอ้ย กะบ่าวแสนเพิ่นก็เข้าไปข้างในแล้วเนาะ กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่วัดหรือบ่เนาะ หรือว่าเพิ่นเมือบ้านนะเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ่าวจิตกะบ่ฮู้ดอกเนาะว่าเพิ่นเป็นคนบ้านใดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปข้างในเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะตอนนี้กะอยู่ในประมาณ 5 โมงพี่น้องเอ้ย 5 โมงปลายๆ แล้วแหละ กะสิค่ำแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อันน่ะบ้านป่าไร่อยู่เนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันน่ะเข้าไปทักทายสบายดีกับเพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวก็คือสิได้พากันเมือแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะ โดย ตอนนี้ก็เข้ามาทางวัดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ วัดนี้บ่าวจิตก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นก็ได้ โอ้ ก็สงสัยพ้ออยู่เนาะพ่อพี่น้อง พ้ออยู่เนาะ บ่าวแสนเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิเข้าไปนำหลังเนาะ ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ที่มาที่ไปของเพิ่น ตอนนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องอยู่ภายในวัดเนาะก็มี กกขามแน่พี่น้องเอ้ยต้นไม้ต้นตอกเนาะถือว่าเป็นวัดที่เขียวชอุ่มซุ่มซื่นหลายดีเนาะพ่อพี่น้อง โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องบริเวณวัด ก็ ทางเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็จะปู เส้นทางคอนกรีตเนาะ ปูดินปูปูนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตัว โดยเดี๋ยวบ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเบิ่งกันนะบรรยากาศภายในวัดก่อนเนาะพ่อพี่น้อง อยู่ในวัดในวาเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้ ก็ มีเครื่องปลูกเครื่องฝังหลายสิ่งหลายแนวพี่น้อง ก็ตอนนั้นบ่เสนเนาะกำลังนั่งถามเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่จิตก็สิเข้าไปคือกันเด้พี่น้องเพราะว่าบ่จิตก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะ แต่ก็ได้ยินคร่าวๆพี่น้องเอ้ยว่า เป็นเคสของอันนะไอ้เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัวอันนี้ก็จะเป็น ซิมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ซิมภายในวัดในวาเนาะ ก็คือทางอ้ายเพิ่นน่ะ มาอาศัยอยู่วัดพี่น้องเอ้ยก็ย้อนสาเหตุอีหยังเนาะบ่จิตก็ยังบ่ทันฮู้ดอกพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปฮู้พร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะกกไปสาเหตุ ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปา โดยก็ในวัดในวาเนาะพ่อพี่น้องว่าได้ก็ สวยสดงดงามเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นอันนะรูปปั้นพญานาคเนาะพ่อพี่น้อง เป็นอันนะบันได ตัวหน้าซิมนี่เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ โดย ก็คืออันนะสิประมาณนี้แหละ โดยไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนะบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าอันนะกกปลายสาเหตุเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย บ่จิตก็ว่าพี่น้องหลายๆคนก็คือสิอยากฮู้เด้เนาะก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะโอ้ย <laughs> โดยอ้ายสบายดีเด้อสบายดีสบายดี โดยบ่โต ค่ำแรงนี่เนาะอ้ายเนาะ แม่นๆโอ้ยโดยขออนุญาตถามเลยเด้อสิเด้ออ้ายเด้อ อ๋อก็ได้เข้ามาเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องก็ขออนุญาตถามอ้ายชื่อว่าจังไดอ้าย อ้ายคำใสบ่ อายุจักปีแล้วน่ะ บ่ จักบ่ ก็คืออยู่บ้านไหนอ้าย บ้านปะไรบ้านนี้เลยบ่โอ และเป็นจังไดอ้ายแบบ บ่จิตก็คือสิได้อันน่ะถามเนาะแทนพ่อแม่พี่ น้องเนาะ ว่าเป็นจังไดกุกไปสาเหตุคือได้มาอาศัยอยู่ในวัดหั้นนะอ้าย
โดย โดยโดยโดย คือคำใส โดย บ่จักอายุลืมแล้ว ลืม อยู่วัดปลายนี่แหละ แม่น้ โดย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  บ่มีดินมีโดนี่แหละบ่มีเหือนมีสาร
บ่มีดินมีดอนบ่เดี๋ยวบ่จิตสิยับเข้าไปใกล้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ
บ่มี เหือนมีสารแล้วเพิ่นขายหมดแล้ว
้ พี่น้องบ่มีบ่
มีก็เพิ่นก็มีก็เทียมหมดแล้ว
เพิ่นทีม บ่
มีพี่มีน้องแล้วเพิ่นก็ป่าเพิ่นก็บ่สนใจแล้ว
เพิ่นขายให้หยังดินน่ะ
เพิ่นก็บ่จัก
บ่ดินของอ้ายเองได้บ่ โอ
น้องแน่ลูก้แน่ค่ายก็บ่จัก มันบ่จัก คน้นั้นก็ว่าคนนั้นขายคนนี้ว่าคนนี้ขายแล้วก็น้อยรู้บ่มีใจ
โอ โอ้โดยโดยโดยขออนุญาตถามอีกเนาะ ก็คือทั้งอนาถาพ่อถาแม่เด้ยังถ้าพ่อถาแม่ของอ้ายเด้ซะ อ๋อเพิ่นเสียแล้วเนาะ
เด้อ ตายหมดแล้ว น้อยบ่จักทำเพิ่นเสีย มาแล้วบ่เห็นแล้ว
โอ้ก็คือนะตะกี้อ้ายอยู่ไสซะ โอ้ อ้ายอยู่ไทย
อยู่ไทย กลับมารู้มีหยังแล้วเพิ่นขาย หมดแล้ว เพิ่นว่าก็น้อยตายมาเพิ่นขายหมด
กลับมาบ่มีหยังแล้ว โอ้เอาเพิ่นบ่ให้อยู่ นำบ่
พี่น้องเลยขายบ่แม่นพ่อแม่ขายได้พ่อแม่ตายหมดแล้ว เพิ่นขาย
โอ้ แล้วเพิ่นบ่ให้อยู่นำบ่ซะบัด โอ้ โดยโดย โดย
มันมีที่มีทางนี่แหละมีเงินมีสายอยู่นำเพิ่นนี่แหละมาใส่หนูในวัดกับเพิ่นนี่แหละ
โอ้โดยโดย
เห็นบ่ดีบ่งามเพิ่นก็สิให้นี่แหละเนาะ พ่อแม่ที่ทางเฮาคือว่าแหละ
โอ้โดย โดยโดยโดย ก็คืออันน่ะขออนุญาตถามกับทั้งอันน่ะลูกทั้งเมียอ้ายได้ซะบ่มีบ่ โอ
บ่มีบ่เคยเอาจั กเทื่อ บ่
้ บ่เคยมีเมียเนาะ ก็คือไปไทยพุ่นน่ะไปเฮ็ดหยังอ้าย
ไปเพิ่นค่ายไปลงเรือ
โอ้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตฮู้แล้วบัดนี้ก็ได้ <laughs> พอจังว่า แม่นๆก็คือทางไอ้เตียงเพิ่นมาสัมภาษณ์อยู่เนาะบ่จิตก็ จื้อได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้เนาะนี่ก็ คือว่าอยู่โรงเรือเนาะตะกี้น่ะเนาะ จัก ปีอ้าย ปอ ทางพี่น้องเนาะ ไปกับไผแน่ไปตอนนั้น โอ้
ก็พอบ่ไตไปสั่งนี่แล้ว โดยที่แหละ หลายปีได จนเพิ่นว่าตายแล้ว มันมาบ่ได้นี่แล้ว ไปกับหมู่ หมู่น่ะสิแล้ว เลย แต่ก็น้อยก็น้อยนี่มา นี่มาหนซินั่งรถ แท็กซี่มา เพิ่นเอาเงินให้จักกีบแล้วไว้ในเพิ่นฝากนี่แหละ
เสีย โอ้ ลงอยู่ไสอ้ายแบบว่าลงอยู่กลางทะเลบ่
อยู่อินโดพุ่นน่ะ
อ๋อบ่แม่นอยู่ไทยบ่ โอ
บ่ไปอินโดเลยได้เขาเว้าอยู่อิ นโดเขาฟังภาษาเขาก็โอ้โหได้ฟังบ่รู้เรื่องเลย
้ โอ้ที่แรกไปกับไผอ้าย
เข้ามารับไปอยู่โมซิดนี่แหละ คนไทยพาไป
คนไทยพาไป คนไทยพาไปบ่ โอ้บ่ได้ก็ถูกขายเนาะ อ๋อเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่คนที่ว่าถูกขายอยู่ในเรืออ้าย
จักก็ว่าขนองบ่นั้น
อ๋อตอนที่ว่าอยู่เรือได้ซะมันมีจักคนซะ ก็คือสิถูกขายคือกันเนาะ โอ้โดยโดยโดย
หลายหลายคนนะคนหลาย ยักสิแม่นอยู่เนาะ มันเว้าภาษากันบ่ยังรู้เรื่องเด้ คือ
โอ้ เนาะพ่อพี่น้องสิแหละ บ่จิตมาเนาะพ่อพี่น้อง มาก็คือสิได้ถามแบบว่า คือกันในพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่จิตก็คาใจและก็อยากฮู้คือกันเนาะอ้ายเนาะ ไปอยู่พุ่นน่ะหลายปีติ โอ้เงินไปนี่ตอนอยู่เฮือนี่ บ่ได้ขึ้นพังจักดีเลยบ่ ได้ขึ้นอยู่
แม่นโดย หลาย ได้ขึ้น ปีนึงก็ขึ้นสองคืนเขาตามอยู่นั่นแหละ
โอ้แปลว่าตามคนตอนตอนเนาะ
อยากได้หยังก็ตีมือเอาเขาบ่ให้เงินจะคิดได้ ไม่ได้ เอาอันนี้ก็ซื้อเอานี้ เขาซื้อให้รถ คันเพิ่ม แป๊บนึงแล้วมัน โดนตาย
โอ้ อืม
ອັນນີ້ກໍມາບ້ານເຖົ້າແກ່ເພິ່ນ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຕາຍ ແລ້ວມານີ້ ໄດ້ມານີ້ນະ. ນີ້ບໍ່ມີເງິນຈັກກີບ.
ມາບັດນີ້ມາຢູ່ໄທບໍ່?
ເອີ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຕາຍຢູ່ໄທແລ້ວ ເພິ່ນມາ ກໍພາມາ ມາ.
ພີ່ນ້ອງຂອງອັນເຈົ້ານາຍ ເພິ່ນເສຍເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນເສຍແລ້ວ ບັດນີ້ຄືມານຳເພິ່ນ ມານຳເພິ່ນກໍເລີຍຖືເອົາໂອກາດນີ້ໜີມາເລີຍ.
ແມ່ນ ໂອ້ ນຸ່ງໂສ້ງໂຕໜຶ່ງ ເສື້ອໂຕໜຶ່ງ ອອກມາທາງລັດລົດມາ.
ເອົ້າ ບັດນີ້ມາແນວໃດອ້າຍບັດນີ້?
ນັ່ງລົດແທັກຊີມາແລ້ວບໍ່ມີເງິນນີ້.
ນັ່ງລົດແທັກຊີ ບັດນີ້ເງິນໃຊ້ຈ້າງບັດນີ້?
ບໍ່ມີ ບອກເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ບອກລົດແທັກຊີ ເພິ່ນກໍຄົນອີສານນີ້ແຫຼະ. ເຈົ້າຢູ່ໃສກັນແນ່ລະບໍ່ ມາຢູ່ປະເທດລາວ ໂດນຂາຍອອກເຮືອ ໂດນຂາຍວ່າ ເພິ່ນເຂົ້າມາມື້ນີ້ແລ້ວວ່າ.
ໂອ້
ໄປຢູ່ໃສຊັ້ນນະລາວວ່າ ໄປທາງນີ້ ໄປທາງນີ້ວ່າ.
ໂອ້ ແລ້ວເພິ່ນໄປສົ່ງຕຳຫຼວດບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ລາວມາສົ່ງເລີຍ ຕຶງລິມໂຂງເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ຊື່ລາວນະ ອ້າຍຫວັນ ຊື່ລາວນະ. ໂອ້ ເອົາເງິນໃຫ້ 1,500 ໃຫ້ເຮົາມານະ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເພິ່ນເນາະ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເລີຍ ສາທຸ.
ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຂໍໃຫ້ລາວຢູ່ໝັ້ນຂວັນຍືນ ຂະນ້ອຍກໍໄດ້ ລາວສົ່ງກໍດີໄດ໋.
ໂອ້ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຫັນຄລິບນີ້ເດ້ເນາະ. ໂອ້ ເບີຫຍັງກໍບໍ່ມີບໍ່ ເບີເພິ່ນນະ?
ບໍ່ ວ່າບໍ່ດີເທົ່າໃດ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ພໍໄດ້ລາວຍັງມາສົ່ງມາໃສ່ເຮືອນະ ພາມາພີ້ນະ.
ໂອ້
ລາວ ໂອ້ ສາທຸ ເຮົາຂະນ້ອຍວ່ານີ້ ບໍ່ເຫຼືອບຸນຄຸນລາວດອກ ເຫັນເທົ່າໃດ.
ໄປຮອດພຸ້ນເນາະ ໄປຮອດພຸ້ນກໍຫຼາຍ
ສົ່ງຕົວດຽວ ເສື້ອຕົວດຽວແລ້ວມາ.
ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີຫຍັງຕິດໂຕເລີຍເນາະ.
ບໍ່ ເງິນກໍບໍ່ໄດ້ ຖ້າບໍ່ນີ້ມາມັນກໍຂະນ້ອຍກໍຕາຍ.
ໂອ້ ໄປພຸ້ນນະ ໄປເອົາຫຍັງແດ່ຢູ່ເຮືອນນະ?
ປາ ປາ ມີຫຼາຍ ປາໂອ ປາຕັ້ງມີຫຼາຍຢ່າງ.
ປາ ປາຫຍັງແດ່? ບໍ່ ໂອ້
ມີທັງປາໂອ ທັງປາທູ ປານີ້ຫຼາຍ.
ແລ້ວຄົນລາວຢູ່ທີ່ເຮືອນນັ້ນມີຈັກຄົນ?
ບໍ່ມີໃຜບອກໃຜເລີຍ.
ບໍ່ມີໃຜບອກໃຜ. ບໍ່ມີໃຜຮູ້ອີກ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໂອ້ລົມກັນວ່າຊັ້ນ.
ລົມແຕ່ວ່າຢູ່ຈັງຫວັດນັ້ນຈັງຫວັດນີ້. ຂະນ້ອຍຄືຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເດ້ວ່າຢູ່ລາວ.
ມາແບບມາຜູ້ດຽວ ບໍ່ໄດ້ປຶກສາໝູ່ເລີຍເນາະ.
ມີແຕ່ຄຸຍກັນ ນອນກາງຄືນກໍຄຸຍກັນ ຢູ່ຈັງຫວັດນັ້ນຈັງຫວັດນີ້ ໝູ່ບໍ່ເວົ້າເຖິງທາງລາວ ສະແດງບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ມານີ້ມາ ສາທຸ ບຸນວາສະໜາເຖິງ.
ໂອ້
ຕາຍຢູ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄຳມານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າປຶກສາກັບໝູ່ວ່າຊິລັກມາ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍເວົ້າບໍ່ເປັນ? ບາງລັກມາຢ້ານເຂົາເຈົ້າ
ຢ້ານເຂົາເຈົ້າຕາມເດ້ ຢ້ານເຂົາເຈົ້າຮູ້ຈັກ. ໂອ້ ບໍ່ບອກໄດ໋.
ຄືໂຕດຽວ ຄືແບບວ່າຕົວໃຜຕົວມັນເດ້ເນາະ.
ເອົາ ຖ້າຕ່າງຄົນຕ່າງໄປແລ້ວ ມາເຖິງເລີຍກໍຕະແກວ່າຂຶ້ນໄປເຮືອນດີ. ນ້ອງຊາຍລາວຕາຍນະ ແຕ່ງຕົວແລ້ວອາບນ້ຳແຕ່ງຕົວຂຶ້ນໄປເຮືອນດີ ແຕ່ງຕົວ ແຕ່ງຕົວກໍໄປ ໃຜໄປມັນເລີຍ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າເພິ່ນເຊື່ອໃຈບໍ່?
ເຊື່ອໃຈ ຄົນຫຼາຍປີແລ້ວເດ້.
ຫຼາຍປີເນາະ ໄປຕັ້ງແຕ່ອາຍຸສ່ຳໃດ ແບບປະມານສ່ຳໃດອ້າຍ? ຍັງໜຸ່ມເຕີບບໍ່?
ປະມານ 18 18 19 ກຳລັງກະສັງ ກຳລັງເປັນບ່າວ.
ປະມານ 18 ບໍ່? ອໍ ກຳລັງເປັນບ່າວເນາະ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍໄປນະ.
ໂອ້ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ກໍຄືມາ ປະມານນີ້ ໂອ້ ມາຢູ່ວັດນີ້ດົນສ່ຳໃດແລ້ວ?
ບໍ່ທັນເຖິງປີ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນປີຊ້ຳເນາະ.
ອາໄສເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນຫຍັງຫຼາຍກໍຍັງໄດ້ໜີມາຢູ່ນຳໃນວັດນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ຢູ່.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ກໍຄືຊິແນວນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເຫັນແລ້ວກໍໄດ້ ຄືຊິໄດ້ຮູ້ໄດ້ແຫຼະເນາະ ເລື່ອງລາວຢູ່ໃນຄລິບຂອງອ້າຍຕຽງເນາະ. ກໍມື້ນີ້ບ່າວຈິດກໍມາຢ້ຳອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບ່າວຈິດກໍຢາກຖາມເນາະ ຖາມໃນແບບປາກຕໍ່ປາກກັບເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ໂອ້ ເຮັດໄດ້ກໍຄິດຮອດບ້ານຕິອ້າຍຕິ?
ຄິດຮອດ.
ໂອ້ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ພໍ່ຄິດຮອດແມ່ແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ແມ່ເຮົາເນາະ ຄືບໍ່ນັ້ນເນາະ.
ເຫັນແຕ່ນ້ຳເນາະ ບໍ່ເຫັນຫຍັງ.
ໂອ້ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືເລື່ອງອັນນ່າ ຢູ່ອັນນ່າ ໃນເຮືອເນາະ ກໍຄືຊິໄດ້ຈົບໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຂ້າມມາໄທເນາະອ້າຍ ຂ້າມມາໄທກໍຄືຈ້າງອັນນ່າ ບອກແທັກຊີມາສົ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ແທັກຊີມາສົ່ງເນາະ ແທັກຊີມາສົ່ງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກໍມາຢູ່ສະຫວັນໄດ້ຊະອ້າຍ ເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ສະຫວັນກໍ
ມາແນວໃດບັດນີ້?
ເພິ່ນອັນນັ້ນໃດ ເພິ່ນນັ້ນຊ່ອຍເຫຼືອກັນໃດ ເກັບເງິນຊ່ອຍເຫຼືອຄ່າລົດມານະ.
ໃຜເກັບ?
ຕຳຫຼວດເດ້.
ໂອ້ ຄືທາງອັນນ່າ ອ້າຍມາຫາຕຳຫຼວດລາວເລີຍບໍ່?
ຄວາມມາກໍມີຕຳຫຼວດຢູ່ໃນຝັ່ງ.
ໂອ້
ແລ້ວວ່າຄວາມມາແຕ່ພຸ້ນວ່າ ບໍ່ຈັກ.
ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ຈັບບໍ່ຊະ? ເອົາ ເພິ່ນທີແລກເນາະ ເຂົາມາຫາຕຳຫຼວດເນາະ ຕຳຫຼວດເຫັນບັດນີ້ອ້າຍ ຕຳຫຼວດລາວເຫັນແລ້ວກໍ ຕຳຫຼວດລາວອັນນ່າ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ເຂົາເອີ້ນເຂົ້າມາ.
ເອີ້ນບໍ່? ຖາມວ່າເຈົ້າມາແຕ່ໃສບໍ່?
ແລ້ວວ່າລົດແທັກຊີມາສົ່ງມາແຕ່ປະເທດໄທ ໂດນຂາຍ ແຕ່ນ້ອຍກໍວ່າໄປນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ໄປຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່? ເພິ່ນວ່າຫຼາຍແລ້ວ ຫຼືມີເງິນເທົ່າໃດ? ວ່າມີເງິນ 1,500 ເພິ່ນເອົາໃຫ້ ລົດແທັກຊີເອົາໃຫ້.
ໂອ້ ຖາມຊື່ບ້ານ
ພໍເຖິງບ້ານນະວ່າ ຢູ່ໃສ? ວ່າຢູ່ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານໂນນປາໄຫຼພຸ້ນແຫຼະວ່າ.
ໂອ້
ບໍ່ພໍດອກເພິ່ນວ່າ ແຕ່ເພິ່ນເອີ້ນນຳຜູ້ນັ້ນຜູ້ນັ້ນມາຕື່ມກັນ.
ໂອ້ ຕຳຫຼວດລາວເຮົາຊ່ອຍກັນເອງ.
ຊ່ອຍມາໃຫ້.
ໂອ້ ຄືບັດນີ້ອ້າຍກໍມາຈ້າງລົດມາເອງບໍ່ບັດນີ້?
ຈ້າງລົດມາເອງບັດນີ້. ໂອ້ຍ ເພິ່ນນະນັ່ງລົດຄັນນັ້ນຄັນນັ້ນເດີ ມື້ນະ ມື້ເຊໂນນະນີ້. ມາແລ້ວປ່ຽນໄປໝົດແລ້ວບ້ານນີ້.
ບໍ່ຈື່ໄດ້ເນາະມານີ້.
ໂອ້ ໄຟຟ້າກໍເຂົ້າໝົດແລ້ວ ແຕ່ກ່ອນກໍໄປບໍ່ມີໄຟຟ້າ.
ໂອ້
ທາງກໍເປັນທາງແດງໄດ້ຕະລຸບຕະດິດ.
ໂດຍ ໂດຍ ຫຼັງຈາກມາທາງອັນນ່າ ສະຫວັນເນາະ ມາຮອດບ້ານ ໂດຍ ບັດນີ້ກໍ ໂດຍ ມາຮອດເຮືອນເຈົ້າຂອງ ເຮັດຈັ່ງໃດບັດ ຈື່ຢູ່ບໍ່ບ່ອນ?
ຈື່ເຮືອນ ແຕ່ມັນບໍ່ມີແລ້ວ ເຂົາປູກເຮືອນໃສ່ໃໝ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ເຮືອນເຈົ້າຂອງທີ່ວ່າເຄີຍຢູ່ນະ ບໍ່ມີເນາະ?
ບໍ່ມີ ຂະນ້ອຍຊື່ນໃຈເບິດປ້າ ພໍ່ແມ່ເຮັດເຮືອນໃໝ່ເນາະວ່າ.
ໂອ້
ບັດນີ້ຈະເຂົ້າໄປໄດ້ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນເມືອງໃດເຂົາວ່າ ເພິ່ນຂາຍໄດ້ດິນອັນນີ້ເຮືອນນີ້ເນາະ.
ເອື້ອຍນ້ອງບໍ່? ເພິ່ນຈື່ເລີຍບໍ່ ເອື້ອຍນ້ອງກະ?
ບໍ່ ໄທບ້ານກະຈື່.
ໂອ້
ມຶງແມ່ນຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ບໍ່? ໂດຍ ຂະນ້ອຍກໍວ່າໄປຊີ້ແຫຼະ ຢ່າໄປໄດ້ ເພິ່ນຂາຍໝົດໄດ້ ເຮືອນຊານບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວ ດິນດອນເພິ່ນຂາຍໝົດແລ້ວໄດ໋.
ອ້າວ ອ່ອນພ້ອມວ່າເດ້ເນາະ.
ຂະນ້ອຍຈົນຊິເປັນລົມ ໄປຈົນບໍ່ຈັກແລມືດຕຶບເລີຍ ນັ່ງໄຫ້ຢູ່ໃນຮ້ານຄ້າ ບໍ່ຈັກທາງໄປ. ຖ້າມານ້ອງກໍບໍ່ມີແລ້ວ ພໍ່ແມ່ຕາຍໝົດແລ້ວ ເຂົາວ່າຂາຍໝົດແລ້ວ ໄປສັ່ງເກັນ ຫາພີ່ຫານ້ອງ ກໍພໍໄດ້ຢູ່ສອງສາມຄືນ.
ໂດຍ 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 ມັນ ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ບ່າວຈິດກະເຂົ້າໃຈເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນເນາະ. ກະຕອນນີ້ເດ້ອ້າຍນະ ເອື້ອຍນ້ອງຍັງຢູ່ບ້ານນີ້ຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນອ້າຍເອີຍດອກ.
ບໍ່ ເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊັ້ນນີ້?
ຕາຍແລ້ວຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນນະ.
ອ້າຍມີເອື້ອຍນ້ອງຈັກຄົນເດີ?
ມີຂະນ້ອຍຜູ້ກົກ.
ມີຈັກຄົນອີກ?
ນ້ອງຜູ້ຕີຂະນ້ອຍຕາຍແລ້ວ.
ຕາຍແລ້ວ.
ລົດອັນປືນລັ່ນໃສ່.
ປືນລັ່ນໃສ່ຕາຍ.
ເອົາເມຍຢູ່ພຸ້ນນະ ຢູ່ນາໂພນະ.
ໂອ້ ກໍມີເອື້ອຍອ້າຍນ້ອງນີ້ບໍ່ມີເນາະ ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສົນໃຈເຮົາ.
ໂອ້ ກໍຄືດິນນີ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຂາຍ.
ລາວວ່າ ໂອ້ ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຈັກເລີຍເນາະ.
ຖາມໃຜກໍວ່າບໍ່ໄດ້ຈັກ ບໍ່ຈັກ ແລ້ວກໍນ້ອຍບໍ່ຈັກຄວາມເວົ້ານີ້ ພໍໄວ້ຜູ້ເຮືອນຢູ່ຈັກເລັກຈັກນ້ອຍໃຄແນ່ເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນຜູ້ໃດເປັນຄົນຂາຍອີກບັດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ມີຫຍັງ. ບໍ່ຮູ້ນີ້ແຫຼະ ຂ້ານ້ອຍຕ້ອງງົງຢູ່.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສິ່ງທີ່ເຈັບປວດທີ່ສຸດເນາະ ຄືມາຫາເດີ່ນເຮືອນເຈົ້າຂອງເນາະ ຄິດວ່າເຮືອນນັ້ນພໍ່ແມ່ສ້າງໄວ້ໃຫ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນໆ.
ກໍສຸດທ້າຍບໍ່ແມ່ນເນາະ. ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຂ້ານ້ອຍຈົນວ່າເຈົ້າຢູ່ໃຕ້ໃນນັ້ນເລີຍວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບມາບໍ່ເຫັນຮອດພໍ່ແມ່ຊ້ຳ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ກໍເຫັນ ກໍຮູ້ຢູ່ບໍ່ວ່າ ອັນ ຖ້າພໍ່ຖ້າແມ່ເພິ່ນເສຍໄປຈັກປີ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຖາມເຂົາເຈົ້າບໍ່?
ຖາມກໍຕາຍແຕ່ເຫິງແລ້ວ ເພິ່ນວ່າແບບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຄຳວ່າຊິໄປຫາຢູ່ກອງຟອນເພິ່ນກໍບໍ່ຈື່ດອກເນາະ.
ໄປ ທຸກນັ້ນກໍໄປ.
ຈື່ຢູ່ບໍ່?
ຈື່.
ໂອ້ ໂອ້
ຊື່ເພິ່ນຢູ່ໃນນັ້ນ. ເຫັນຊື່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຊື່ແມ່ຊື່ພໍ່ຢູ່ນັ້ນ. ຍາຍນະ ຍາຍກໍຕາບອດໄດ໋ ລ້ຽງຂະນ້ອຍນະ. ໂອ້ ຂະນ້ອຍໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ລາວຕາບອດ.
ຍາຍ. ໂອ້ ໂອ້ ແມ່ບໍ່?
ແມ່ຂະນ້ອຍ. ລາວຕາບອດແລ້ວ ລາວບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ລາວຢູ່ຄ່ຳແລ້ວ ຄວັນໄຟເຂົ້າຕາ.
ໂດຍ ກໍຄືຄິດຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າ ຈັ່ງຢາກໄປຫາເງິນ
ອ້າຍ? ຢາກໄດ້ມາຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ນີ້ແຫຼະ ຊ່ອຍນາຍນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ຢາກໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳມາຊ່ອຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ຍ້ອນວ່າຈະໄປຫາເງິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໃຊ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍມາເຫັນແລ້ວ ພໍກັບມາກະ ເວົ້າແລ້ວກະມັນບໍ່ຄືດັ່ງຄິດເນາະອ້າຍ.
ມັນບໍ່ຄືຄວາມຄິດນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍເສຍໃຈນຳເນາະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນໆໆ ຕອນນີ້ກໍອ້າຍເຫັນຢູ່ບໍ່ ເຮືອນພີ່ນ້ອງ?
ເຫັນ.
ຮັ່ງມີເປັນດີ.
ເຮືອນສອງຊັ້ນພຸ້ນ ຕັ້ງແຕ່ສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນພຸ້ນ ເຮືອນເພິ່ນນະ.
ອ້າຍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍເນາະ.
ບໍ່.
ໂອ້
ກໍນ້ອຍບໍ່ມີຫຍັງກໍນ້ອຍ.
ໂດຍ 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 ກໍເຂົ້າມາອາໄສໃນວັດ ກໍເວົ້ານຳຍາພໍ່ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຊາວບ້ານຊາວເມືອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງບໍ່ຊະອ້າຍ ແບບ
ບໍ່ ແຕ່ເພິ່ນກໍເຫັນບໍ່ມີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ໄດ້.
ໂອ້
ຊາວບ້ານຊາວເມືອງເພິ່ນກໍ ຄັນບໍ່ດີບໍ່ງາມມາ ເພິ່ນກໍໃຫ້ອອກ ຄັນເຮົາເຮັດບໍ່ດີບໍ່ງາມກໍເນາະ.
ໂອ້ ເຮົາກໍບໍ່ອັນນັ້ນດອກເນາະ.
ບໍ່ດອກ ອັນນັ້ນວ່າບໍ່ເຮັດຫຍັງດອກ.
ເຮົາກໍທີ່ວ່າເຮົາໄປຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືຍ້ອນວ່າເຮົານະໄປຫາເງິນຫາຄຳແລ້ວມັນບໍ່ເປັນຄືເຮົາຄິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາມາເຮົາກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນແລ້ວກໍສົງສານເນາະ ແລ້ວກໍສິ່ງທີ່ເຈັບທີ່ສຸດກໍຄືວ່າໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກໍບໍ່ເຫັນນັ້ນນະ ພໍ່ກັບແມ່ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ມືດຕຶບເລີຍເດ້.
ແມ່ນໆໆໆ ແມ່ນໆໆ ໂດຍ ໂດຍ ເຫັນແລ້ວກະ ບໍ່ຈິດກໍບໍ່ຈັກຄວາມເວົ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ເລື່ອງລາວຂອງພໍ່ນີ້ກໍ ໂອ້ ເນາະ ສຸດຍອດຫຼາຍເນາະ ຍິ່ງກວ່າລະຄອນຢູ່ເນາະອ້າຍເນາະ.
ອີ່ຫຼີເລີຍ.
ກໍຄືຊິແນວນີ້ແຫຼະ ເປັນຈັ່ງໃດຊະອ້າຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳໄດ້ຊະນີ້?
ກິນໄດ້ນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຂຽດມື້ຄືນນີ້.
ໄດ້ຂຽດ ໄປຫາກ້ານບໍ່?
ໄປຫາກ້ານ ກ້ານໃນທົ່ງ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ກໍເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ໃນວັດນີ້ ມີອັນນ່າ ຍາພໍ່ຈັກອົງ ຫຼືວ່າ ອົງດຽວເນາະ.
ໄດ້ມາຕົ້ມກິນ. ອົງດຽວນີ້. ເຖົ້າແລ້ວຫຼາຍກວ່ານີ້.
ໂອ້ ມີເນນເດ້ຊະ?
ບໍ່ມີ.
ໂອ້ ມີແຕ່ອັນນ່າ ອ້າຍກັບອັນນ່າ ຍາພໍ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ ສອງຄົນເນາະ ນະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຍາພໍ່ກໍເຖົ້າແລ້ວນີ້ ແກ່ແລ້ວຫຼາຍກໍຍັງກໍ
ໂອ້ ໂດຍ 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 ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດຊະອ້າຍ ແບບຄວາມຄິດຂອງອ້າຍເນາະ ສິ່ງທີ່ຕ້ອງການດຽວນີ້ເນາະ ຄືແບບໃດທີ່ວ່າອ້າຍຕ້ອງການດຽວນີ້ຫັ້ນນະ?
ຢາກໄດ້ເປັນເຮືອນເປັນອັນນັ້ນສ່ວນຕົວເອງນີ້ແຫຼະ ກໍໜ້ອຍນະ ບໍ່ມີຫຍັງກັນໄດ້.
ໂອ້ ນ້ອຍໆກໍເອົາເນາະ.
ນ້ອຍໆກໍເອົາແລ້ວ ພໍໄດ້ໄປເປັນທີ່ຂອງເຮົາແດ່ເຊີ.
ໂອ້ ໂອ້ ດິນ ໂອ້ ກໍຢາກອອກຢູ່ບໍ່ຈາກນັ້ນ?
ດິນ ແບບນີ້ກໍຢູ່ນຳເພິ່ນ. ຄັນວ່າບໍ່ດີບໍ່ງາມມາ ເພິ່ນໃຫ້ໄປ ບໍ່ຈັກທາງໄປ. ກໍຢາກອອກຢູ່ແຫຼະ ຄັນມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ.
ວ່າແລ້ວກໍຢາກມີອັນນ່າ ທີ່ເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແດ່ເນາະ.
ເລັກໆນ້ອຍໆກໍເອົາ ພໍມັນ ແມ່ນ.
ພໍໄດ້ດົມເຮືອນແດ່ເນາະ. ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ.
ພໍແລ້ວກໍນ້ອຍ.
ເຮົານອນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເຮົາເນາະ ທຳມາຫາກິນ ຫາກິນໄປຕາມທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະເນາະອ້າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນ ແຕ່ກະເປັນຄວາມຄິດເນາະອ້າຍເນາະ. ໂດຍ. ເປັນຄວາມຄິດທີ່ວ່າເຮົາຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາມາບ້ານນີ້ກະອາຍຸສັງຂານເຮົາມັນກະຢາກ ຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຄຳວ່າຊິໄປເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ມັນກະບໍ່ຈັກເນາະ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາດຽວນີ້ກະຄືເຫັນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ງານເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກະຢາກຫາຍາກພໍສົມຄວນເນາະອ້າຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ກະຕອນນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເຫັນໃຈເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຢາກໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ມີທີ່ເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນກະ
ວ່າຈັ່ງໃດເອົາຫຍັງເນາະ ພໍລົງບືນເຖິງຢ່າງໜ້ອຍນີ້ກໍພໍແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ເອົາ ເລື່ອງລາວເນາະ ອະນາຄົດຊິເປັນຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ນ້ອຍກໍພໍແລ້ວ. ແມ່ນ.
ມີແຕ່ວ່າຢາກມີທີ່ມີທາງເປັນຂອງເຈົ້າຂອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືຊິແນວນີ້ແຫຼະຊະເນາະອ້າຍເນາະ. ດຽວ ໂດຍ ບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອເນາະ. ກໍກ່ອນຊິເມືອໄດ້ເດີ ດຽວ ໂດຍ ບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ເອົາເງິນເນາະ ໂດຍ ເອົາເງິນໃຫ້ອ້າຍເນາະ. ກໍຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍເຫັນແລ້ວກໍສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າແລ້ວເວົ້າອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນອ້າຍເພິ່ນໄຫ້ວ່າແລ້ວກໍນ້ຳຕາບ່າວຈິດກໍເກີ້ມນຳພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຈາກບ້ານຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີມາແລ້ວກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນເຮືອນເຈົ້າຂອງເນາະ. ມາຮອດດິນດອນຕອນຫຍ້າກໍບໍ່ແມ່ນດິນເຈົ້າຂອງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຖືກໃຜ ໃຜກໍບໍ່ຮູ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງແບບນີ້. ເພາະວ່າດິນເນາະ ທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ເພິ່ນສ້າງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານລານແປ້ນທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ເພິ່ນເຄີຍໃຫ້ເຮົາຢູ່ຊົນເນາະອ້າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະເຮົາອັນນ່າກັບມາບັດບໍ່ເຫັນທັງອີ່ຫຍັງເລີຍເນາະ ບໍ່ເຫັນຫຍັງຈັກຢ່າງ.
ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ.
ເສື້ອຜ້າໜ້າແພກໍບໍ່ເຫັນໜ້ອຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ໂອ້
ເຂົາປູກເຮືອນໃສ່ໝົດແລ້ວ ໂອ້ ໝົດ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ. ເກືອບຊິຕາຍໃນມົງໃຫ້ເລີຍ ຂະນ້ອຍໄປເຫັນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ຈ້ະ ຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຈິດກະຊິບໍ່ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກະເລື່ອງລາວລາຍລະອຽດກະທາງອ້າຍຕຽງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືຊິສຳພາດຮູ້ລາຍລະອຽດເບິດສູ່ສິ່ງສູ່ແນວເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ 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 ບ່າວຈິດກະຄືຊິເອົາເງິນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມອບໃຫ້ກັບອ້າຍເພິ່ນ ແຕ່ກະບໍ່ແມ່ນເງິນຂອງບ່າວຈິດເນາະ ກະເປັນເງິນຂອງພີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນກໍຢູ່ປະເທດໄຕ້ຫວັນພຸ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ປະສົງອອກນາມເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວຈິດນະຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວທີ່ວ່າຂາດແຄນເນາະ ແບບວ່າອະນາຖາ. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ອ້າຍເກັບໄວ້ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ.
ສາທຸ ຂອບຄຸນຫຼາຍເດີ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍຕະຫຼອດໄປເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍເປັນເງິນ 100,000 ກີບເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນເນາະ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ຕໍ່ໄປເດີຊະເດີ.
ໂດຍ
ແມ່ນ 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 ຜູ້ໃດມີໂອກາດເນາະ ດຽວບ່າວຈິດກໍຄືຊິມາຢ້ຽມມາຢາມອີກເນາະ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍໃກ້ທາງຢູ່ເນາະ.
ໃກ້ທາງ
ກໍຢູ່ວັດຕະຫຼອດບໍ່?
ຕະຫຼອດ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ເອົາ ກໍເຮັດວຽກເຮັດງານຊ່ວຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ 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 ກໍໂອເຄເນາະ ອ້າຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອໄດ້ລະເນາະ. ຈາກທີ່ຟັງເບິ່ງເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນກະບ່າວຈິດກະເກືອບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເກືອບຊິໄຫ້ນຳພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າບ່າວຈິດເວົ້າເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ພໍດີວ່າຄືອ້າຍເພິ່ນເວົ້າມາແຫຼະເນາະ. ນ້ອງ ບ່າວຈິດກໍໄດ້ເຂົ້າໄປເນາະ ສຳພາດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈາກທີ່ຟັງເບິ່ງເລື່ອງລາວຂອງອ້າຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ກໍໜ້າສົງສານພໍສົມຄວນເນາະ. ກໍຄືອ້າຍເພິ່ນວ່າມາແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍໄປເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຫາເງິນຫາຄຳເນາະ ມາໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ໃຊ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກໍໂຊກບໍ່ດີເນາະ ຖືກຂາຍໄປໃນເຮືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຫາປູຫາປາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຖືກຂາຍໄປຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີເນາະ. ປີນີ້ເພິ່ນກໍໜີມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໜີມາເອົາຊີວິດລອດມາພີ່ນ້ອງ. ກໍພໍດີວ່າມາຮອດບ້ານເນາະ ກໍຄືແບບຄືຊິມີແຮງ ຫຼືວ່າສະຫວ່າງໃຈພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະບໍ່ແມ່ນຄືຄວາມຄິດເນາະ. ພໍມາຮອດບ້ານເນາະ ດິນດອນຕອນຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານລານແປ້ນເນາະ ສິ່ງທີ່ພໍ່ແມ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ້າງສາ ຫຼືວ່າພາເຮັດພາສ້າງມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ແມ່ນທິດບໍ່ແມ່ນທາງ ກະບໍ່ແມ່ນທີ່ເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ກະຄືຖືກທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ຂາຍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືເວົ້າຕາມອ້າຍເພິ່ນເວົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ້າຫາກວ່າຜິດພາດປະການໃດ ບ່າວຈິດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ. ກໍຄືທາງອັນນ່າອ້າຍເພິ່ນບອກວ່າ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເປັນຄົນຂາຍພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍໄປແລ້ວກະສິ່ງຂອງຕ່າງໆເນາະ ກະບໍ່ມີອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະປົບມາຢູ່ໃນວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຄືຊິແຫຼະ ເຫັນໃຈເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ກະສິ່ງທີ່ເຈັບປວດທີ່ສຸດເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ດິນດອນຕອນຫຍ້າກະບໍ່ແມ່ນຂອງເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານກະບໍ່ແມ່ນຂອງເພິ່ນແລ້ວ. ພໍມາຮູ້ວ່າພໍ່ກັບແມ່ບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ແຫຼະ ອ່ອນລົງພົມບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸດສ່າຕັ້ງໃຈໄປຫາເງິນຫາຄຳມາໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ໃຊ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດທ້າຍກະບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເສຍໃຈຕົງທີ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ເນາະ ກະຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຫື່ອກິນແຮງເຮົານີ້ແຫຼະເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງຈາກລູກຊາຍເນາະ ວ່າໃດກໍໄດ້. ບ່າວຈິດກໍເຫັນແລ້ວກໍສົງສານເພິ່ນ ແລ້ວກໍເຂົ້າໃຈຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນ ເຫັນເພິ່ນໄຫ້ແບບນີ້ກໍຢາກໄຫ້ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ້ອນແບບວ່າເປັນລູກຄົນໜຶ່ງເນາະ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍກໍບໍ່ເປັນຄືດັ່ງຄິດຫັ້ນນາເນາະ. ກະເພິ່ນກະບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຈຳເປັນຕ້ອງມາອາໄສຢູ່ທີ່ວັດເນາະ. ມາອາໄສຢູ່ທີ່ວັດກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈິງໆເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ທີ່ເນາະ ເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອາໄສປຸກກະຕ໊ອບນ້ອຍໆໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍວ່າ ຈັ່ງໃດກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຫັນແລ້ວສົງສານເພິ່ນຢູ່ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຖ້າຫາກວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສົງສານເພິ່ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອກັບອ້າຍເພິ່ນເນາະ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາຫາບ່າວຈິດທາງເຟສທາງລາຍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ບ່າວຈິດກໍພ້ອມຊິເປັນສະພານບຸນໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕອນນີ້ເນາະ ບ່າວຈິດກໍຕ້ອງກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ພີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນຝາກຄຳເນາະ ມາໃຫ້ບ່າວຈິດຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືບ່າວຈິດເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 100,000 ກີບນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຄືເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຢູ່ປະເທດໄຕ້ຫວັນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍບໍ່ປະສົງອອກນາມເນາະ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກມາໃຫ້ບ່າວຈິດເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າຕົກທຸກໄດ້ຍາກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນໄປຊີ້ແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນມີຈິດໃຈເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວທີ່ວ່າຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ຫຼືວ່າສ້າງກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຄອບຄົວທີ່ວ່າດ້ອຍໂອກາດພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເນາະ ມີກຳລັງໃຈສູ້ຊີວິດຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສາທຸ. ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອ ກໍກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈິດ ແລະກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຈິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຈິດກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.